วันนี้ก็ทำลูกชิ้นไก่นะคะ กินเองนะคะ เด้งมากอร่อยมาก แต่ไม่สวยแต่อร่อยรสชาติได้พอดี แล้วก็ทำซุป มังสวิรัติ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ห่อหมกปลาแซลมอนนะคะ นี่สวนผักอยู่ที่เมืองไทยนะคะ นี่ก็ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ ถ่ายเมื่อสองปีที่แล้ว อันนี้ก็ขายของนะคะ เปิดมายี่สิบสามปีแล้วที่บ้านแม่นะคะ ที่อำเภอชุมแพนี่แมวตัวแรกที่อยู่เมืองฟินนะคะ อันนี้ก็สวนผักเหมือนกันค่ะ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ที่นานะคะ นี่หลานๆค่ะมาเล่นด้วยที่ร้านค้า ร้านขายของบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ทำ ไอ้ กรอนสีหรือที่ ของต้นคริสต์มาสที่มาทำนะคะ งานประดิษฐ์เนาะ ของฟินนะคะ อันนี้ก็ตัวเองนะคะ แต่งภาพ อันนี้ลูกชาย ลูกชายนะคะ ลูกชายชอบกินข้าวเหนียวมากๆ จกข้าวเหนียวตุ้ยๆเลย ลูกครึ่งไทยลาวอีสานนะคะ